สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาดนตรีไทยนะคะสำหรับนักเรียนระดับชั้น Grade 8 เราก็จะมา Review นะคะ หรือว่าทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนกันไปนะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะ test ในสัปดาห์ถัดไปกันค่ะ โดย topic สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมี 1. โน้ตเพลงไทย 2. อัตราจังหวะเพลงไทย 3. เพลงลาวดวงเดือน และ 4. เพลงลาวเสียงเทียนค่ะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของโน้ตเพลงไทยก่อนนะคะ โน้ตเพลงไทยจะประกอบไปด้วยจังหวะ ห้องเพลง และตัวโน้ตค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่จังหวะกันก่อนเลยนะคะ โดยสิ่งที่อยากให้จำนะคะ ก็คือจังหวะตกจะอยู่ที่โน้ตตัวสุดท้ายเสมอนะคะ ต่อไปมาดูอัตราจังหวะที่ 1 ค่ะ อัตราจังหวะ 3 ชั้น อัตราจังหวะ 3 ชั้นจะมีจังหวะที่ค่อนข้างช้านะคะ ช้าที่สุดเลย ต่อไปอัตราจังหวะ 2 ชั้น ก็จะมีความเร็วปานกลางค่ะ ฟังง่ายๆเลยนะคะ ลื่นหูสุด ต่อไปอัตราจังหวะชั้นเดียวค่ะ ก็จะมีลักษณะเร็วที่สุดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราจะฝึกร้องเพลงไทยเนี่ย เราควรที่จะฝึกร้องเพลงอัตราจังหวะ 2 ชั้นก่อนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นอัตราจังหวะที่ฟังง่ายที่สุดค่ะ ต่อไปค่ะ เพลงอัตราจังหวะ 2 ชั้นที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะคะ ก็จะมีเพลงลาวดวงเดือน แล้วก็เพลงลาวเสียงเทียนค่ะ ยังจำกันได้ไหม เพลงลาวดวงเดือนนะคะ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักค่ะ ต่อไปค่ะ เพลงลาวเสียงเทียนจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการบูชาพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของตัวโน้ตกันนะคะ ตัวโน้ตของดนตรีไทยจะมีทั้งหมด 7 ตัว โดเรมีฟาซอลลาทีจำได้ไหมคะ ต่อไปเรามาดูสัญลักษณ์แทนระดับเสียงสูงกันค่ะ สัญลักษณ์ก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์วงกลมนะคะ อยู่ที่ด้านบนของตัวอักษรนะคะ เช่นตัวอย่างที่ teacher ได้เขียนไว้ให้นะคะ ก็คือจะมีสัญลักษณ์กลมๆอยู่ด้านบนตัวอักษรทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์แทนระดับเสียงต่ำค่ะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นจุดสีดำนะคะ อยู่ด้านล่างตัวอักษรนั่นเองค่ะ ก็เหมือนกับตัวอย่างที่ teacher ได้ขึ้นให้นักเรียนเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ ห้องเพลง ห้องเพลงเนี่ยให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะ โน้ต1บรรทัดเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ห้องเพลงเท่านั้นค่ะ และใน 1 ห้องเพลงนะคะ ก็จะมีแค่ 4 ตัวโน้ตค่ะอันนี้ต้องจำนะคะ ให้นักเรียนจำเลยนะคะ 1 บรรทัดมี 8 ห้องเพลง 1 ห้องเพลงมี 4 ตัวโน้ตค่ะ ต่อไปค่ะสิ่งที่อยากจะย้ำก็คือจังหวะตกจะอยู่ที่โน้ตตัวสุดท้ายนะคะ อยู่ที่โน้ตตัวสุดท้ายของห้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาของเราก็จบลงแล้วค่ะ พอจะจำได้กันไหมคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ นักเรียนทบทวนเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำแบบทดสอบได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ